พอผมแตะปุ๊บ แปดห้า แปดหก มีไฟ หลอดไฟต้องติดครับ อันนี้แสดงว่ารีเลย์ ต่อรีเลย์ Bosch ห้า ขาแบบนี้นะครับ ต่อแล้ววงจรไม่ทำงานหลอดไฟไม่ติดนะครับ แต่เอาหลอดไฟต่อตรงกับแบตเตอรี่ หลอดไฟทำงานนะครับ สงสัยว่าเฮ้ย รีเลย์มันเสียหรือไม่เสียเราจะเช็คยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับรีเลย์สเปคมัน สิบสอง โวลต์ หลอดไฟที่ใช้เป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ มาต่อตามผมเลยนะครับ รีเลย์มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับ ฝั่งคำสั่งขา แปดห้า กับ แปดหก กับขาสวิตช์สั่งงานครับ สามสิบ แปดเจ็ด แปดเจ็ด ขา แปดเจ็ด มันจะต่อถึงกันนะครับ เราต่อขาไหนก็ได้นะครับ อ่ะ เริ่มต่อตามนี้เลยนะครับ ขั้วบวกจากแบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้าขา สามสิบ นะครับ ด้านใต้เนี่ยมันจะมีเลขบอกนะครับ สามสิบ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย แปดห้า แปดหก แล้วก็ แปดเจ็ด แปดเจ็ด นะครับ คู่นี้ คู่นี้คือ แปดเจ็ด นะครับเนี่ย ขั้วบวกต่อ สามสิบ นะครับ แปดเจ็ด ขาไหนก็ได้นะครับ ต่อไปที่ขั้วบวกของหลอดไฟ ขั้วลบหลอดไฟ ต่อไปที่ลบแบตเตอรี่นะครับ อ่ะ ต่อตามผมเลยนะครับ ทีเดียวจบไปเอามา หาหลอดไฟกับรีเลย์ที่ต้องสงสัยมานะครับ ขั้วบวก แบตเตอรี่ต่อเข้าขา สามสิบ ขา แปดเจ็ด ขาไหนก็ได้นะครับ ต่อไปที่ขั้วบวกหลอดไฟ ขั้วลบหลอดไฟ ต่อเข้ากับลบแบตเตอรี่ โอเค ตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ขั้วบวก แบตเตอรี่นะครับ ต่อเข้า แปดห้า หรือ แปดหก ก็ได้นะครับ สองฝั่งนี้จะเป็น แปดห้า กับ แปดหก ต่อสลับทางได้นะครับ เป็นขาคำสั่งนะครับ ปึ๊บ ขั้วบวกต่อเข้าไปนะครับ ขั้วบวกต่อ แปดห้า หรือ แปดหก ขั้วลบก็ต่อขาที่เหลือนะครับ ลบแบตเตอรี่ แปดห้า หรือ แปดหก พอผมแตะปึ๊บ แปดห้า แปดหก มีไฟ หลอดไฟต้องติดครับ อันนี้แสดงว่ารีเลย์เราปกติ จะได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานก็แกกก็แกกนะครับ on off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  อันนี้คือรีเลย์ทำงานปกตินะครับ แต่ถ้าเราปุ๊บ ไม่ได้ยินเสียงไม่ก๊อกไม่แก๊กเลยนะครับ แสดงว่ารีเลย์มีปัญหาหรือก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เนี่ยได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่หลอดไฟไม่ติด แสดงว่าหน้า contact ด้านในอาจจะ arc ไม่ถึงกันแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็ค เบื้องต้นให้ดูนะครับ ว่าเฮ้ยถ้าไม่ต่อสายยุ่งยากแบบนี้เราจะเช็คยังไงนะครับ เบื้องต้นเราเช็คง่ายๆนะครับเช็คที่ ขาคำสั่งก่อนนะครับแปดห้าแปดหกเนี่ยจะเป็นตัวสั่ง ให้หน้า contact สามสิบกับแปดเจ็ดวิ่งมาถึงกันมันเลยได้ยินเสียงว่าก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับเนี่ยมันจะเป็น เห็นไหมมันจะเป็นเส้นป่าเนี่ยเป็นตัวผลักสามสิบไปแตะแปดเจ็ดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเช็คที่ แปดห้าแปดหกก่อนครับว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ เราก็คีบเข้าไปเลยนะครับขาด้านข้างเนี่ย เนี่ย สลับขั้วได้นะครับแปดห้าแปดหกอย่างที่ผมบอก เนี่ยสลับขั้วยังไงรีเลย์ก็ต้องทำงาน แต่ถ้ารีเลย์ทำงานแล้วพอเอาหลอดไฟมาต่อ แล้วหลอดไฟไม่ติดก็แสดงว่า ขดลวดทำงานแต่หน้า contact ไม่ถึงกันนะครับ เราก็ต้องซื้อใหม่นะครับถ้าตัวไหนแกะซ่อมได้เราก็แกะขัดหน้า contact แต่ผมแนะนำนะครับซื้อใหม่เลยนะครับเพราะว่าหน้า contact มัน arc มันไหม้มา แล้วมันไม่ค่อยดีแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับวิธีการเช็ครีเลย์นะครับโดยไม่ใช้มิเตอร์นะครับ เอาอีกทีนึงไหม เผื่อใครไม่ทันนะครับมา ต่อตามผมนะ ขั้วบวกนะครับ แบตเตอรี่ เข้าขาสามสิบนะครับ ขาแปดเจ็ดนะครับขาไหนก็ได้นะครับขาในก็ได้นะครับแปดเจ็ด เข้าขั้วบวกของหลอดไฟนะครับขั้วลบหลอดไฟ ไปเข้าลบแบตเตอรี่ครับ จากนั้นนะครับบวก บวกกับลบแบตเตอรี่ ก็เข้า บวกลบนะครับเนี่ยบวกลบเราจะไปแตะที่ แปดห้าแปดหกนะครับ สลับกันนะครับก็ได้นะครับมันไม่มีขั้วแปดห้า แปดหก แปดหก แปดห้ายังไงก็ได้นะครับพอเราแตะปุ๊บหลอดไฟจะติดนะครับแปดห้ากับแปดหกเนี่ย นะ โอเคนะครับประมาณนี้ลองเอาไปเช็คดูนะครับ ใครที่สงสัยนะครับเฮ้ย ทำไมต่อวงจรแล้ว นิ่งเลยไม่มีไม่หือไม่อือเลยนะครับคิดว่าต่อถูกแล้วนะครับเราก็มาไล่เช็คก่อนนะว่าเอ้ย หลอดไฟเราติดไหมอ่าถ้าหลอดไฟติดปุ๊บเราก็มาเช็ครีเลย์เหมือนที่ผมเช็คให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับถ้ารีเลย์เช็คแล้วรีเลย์ทำงานนะครับต่อแล้วต่อลองแบบผมแล้วหลอดไฟติดนะครับรีเลย์ก็ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กปกติอันนี้ สงสัยได้แล้วนะครับว่าเราต่อวงจรผิดอาจจะสลับสายบวกลบลบบวกหรือสายหลุดสายหลวมนะครับหรือตรงไหนผิดก็ต้องไปไล่วงจรดูอีกทีนะครับอันนี้คือวิธีการเช็คนะครับว่าเฮ้ยทำไมต่อแล้วหลอดไฟไม่ติด พอต่อตรงๆกับแบตเตอรี่เอาหลอดไฟติดหลอดไฟไม่เสีย เช็ครีเลย์นะครับเช็คแบบเมื่อกี้นี้ไอ้รีเลย์ไม่เสียแล้วก็ไล่ย้อนไปทีละขั้นตอนนะครับ